สิ่งที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้นะครับ หลักๆเลยครับก็คือหลายคนชอบเข้าใจว่าการดีท็อกซ์ลำไส้เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดความอ้วนได้นะครับ ซึ่งความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ เพราะบางคนที่เขาน้ำหนักตัวเยอะๆ หรือการที่เขามีพุง มันอาจจะไม่ใช่เพราะเขาอ้วนหรือมีไขมันสะสมนะครับ แต่มันมาจากการที่เขาอาจจะกินเยอะแล้วเขาขับถ่ายไม่ดี มันก็เลยเอาสิ่งที่กินไปเนี่ยไปกองรวมกันตรงนี้เนี่ยก่อให้เกิดเป็นพุง หรือว่ามีสิ่งอะไรที่มันอุดตันอยู่ในลำไส้นี่เยอะมากนั่นเองนะครับ ดังนั้นการที่เขาดีท็อกซ์ลำไส้มันก็เหมือนกับการที่เราล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปนะครับ พอเรามีการขับถ่ายเอาสิ่งเหล่านี้ออก มันก็เลยทำให้พุงเรายุบ แล้วก็น้ำหนักตัวก็ลดลง แต่มันแค่ลดจากการที่เราเอาสิ่งนี้ที่มันกองอยู่ตรงนี้ออกไปเท่านั้น มันไม่ใช่เอาสิ่งจากการที่มีไขมันสะสมในร่างกายหรือความอ้วนหายไปโอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องเข้าใจสมัยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าใจแบบผิดๆแล้วเราจะไปกระทำอะไรที่มันแก้ปัญหาแบบผิดๆด้วย เพราะการที่เราจะลดความอ้วนได้ อย่าลืมว่าเรายังคงต้องคุมอาหารนะครับ โดยการทานให้ครบ 5 หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆ มีการออกกำลังกายช่วยหน่อยครับ โดยเฉพาะการทำ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่จะทำหน้าที่เป็นเตาเผาชั้นดีให้กับร่างกาย เอา cardio มาช่วยอีกหน่อยก็จะได้ลดและ lean ไขมันได้ง่าย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอถ้าเราทำอยู่ในกลยุทธ์แบบนี้เราถึงจะสามารถลดความอ้วนได้ ไม่ใช่การดีท็อกซ์ลำไส้นะครับ โอเคไหม ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้เราจะได้เอาไปปรับใช้กันสมัยเพื่อหุ่นที่ดีตามที่เราต้องการ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ